สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวัน อังคารที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับสำหรับเมื่อวานฮานอยปกติเจาะ หนึ่งหกหกหนึ่ง นะครับ ก็ลุ้นกันต่อวันนี้นะครับ เมื่อวานฮานอยปกติออกตามฮานอยพิเศษนะครับ ศูนย์ศูนย์ นะครับ ระวังให้ดีครับวันนี้ฮานอยพิเศษออกอะไร เพื่อจะนำมาเล่นเป็นฮานอยปกติได้นะครับ บางครั้งก็ตามกันเนาะ มีเมื่อวานฮานอย วี พี ไม่เบิ้ลอย่างเดียว <laughs> นอกนั้นเบิ้ลหมดครับ อ้าว ขอประทานโทษเมื่อวานนี้เบิ้ลหมด อ่า เมื่อวานนี้เบิ้ลตามกันหมดเลย นะครับ เบิ้ลตามกันหมดเลย ถ้าชอบแนวทางที่ผมวางตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านกันครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้ของฮานอยปกติก็เก้าครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติลาเก้านะครับ ศูนย์เก้าครับ สี่เก้าครับ หกเก้าครับ ศูนย์เก้า สี่เก้า หกเก้า สี่แปด หกแปด เก้าแปดครับ มาศูนย์ครับ ก็สามตัวที่ได้นะครับ มัดเพื่อนัดศูนย์เพื่อเล่นสามตัว ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์สี่เก้า ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่แปด ศูนย์หกแปด อ๋อ ขอประทานโทษครับ ผมพิมพ์ผิด หกแปดแปดเก้า หกเก้า อ่า ศูนย์ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเก้า ศูนย์สี่เก้า ศูนย์หกเก้า ศูนย์สี่แปด ศูนย์หกแปด แล้วก็ศูนย์เก้าแปดครับฮานอยปกติ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีมาลุ้นผลกันครับ สวัสดีครับ